สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณตี 3 35 นาทีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ออกมานำหลังหมู่ครับ อยู่สำนักงานเฮาแล้วนะครับทีมงานเพิ่งหาก็ออกไปเมื่อกี้ลุงตู่ก็มาเสียเวลาเอาแบตเตอรี่ใส่รถครับ ก็เลยออกไปซ้ำกว่าหมู่ครับไปตอนนี้ทีมงานก็ กำลังเดินทางไปเติมน้ำมันครับ มื้อนี้สิมุ่งหน้าไปพุ้นละครับ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีพุ้นละพี่น้องครับไปได้ตามมาครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้กับ ตอนกลางคืนเนาะของวันที่ 23ครับตรงกับวันเสาร์ วันเสาร์ที่23เดือนธันวาคมพุทธศักราช2566ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังอุ่นเครื่องรถอยู่ครับสินำหลังหมู่พวกไปครับ รถหกล้อ ทีมงานก็ออกไปแล้วเติมน้ำมันปั๊มพีที ตอนนี้ ลุงตู่ก็ถ่ายคลิปก่อนก็จะออกไปครับอยู่สำนักงานเฮาตอนนี้ครับ เหลือแต่ทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับ กับแดนเซอร์ ส่วนที่เหลือก็ไปแล้วครับ จวดๆเอา โอเคครับพี่น้องไปเจอกันอยู่ปั๊มน้ำมันเด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงครับผมไปตามมาครับพี่น้องครับ จวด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 ไปน้องเฮงได้เวลาแล้วจวดจัด มา ตอนนี้ก็มาแล้วฮอดแล้วครับปั๊มน้ำมันพีทีอยู่บ้านแพงนะพี่น้องครับ พีทีกลางทุ่งเหมือนห้องครับพี่น้องครับ พีทีหนึ่งสิพีทีอยู่ข้างบ้าน ชาวของลุงตู่อีกพีหนึ่งสิเลยออกมาอีกครับกลางทุ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ที่มากก็เติมแล้วเป็นบางส่วนแล้วก็ ออกไปแล้วเป็นบางส่วนครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังทยอยเติมอยู่ครับหมอลำเพชรลำเพลินครับ มื้อนี้คิวซี่บ่ได้ไปนำนี่มื้อนี้ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนำรถแต่ ทีมงานคอนวอยมันจะได้สูบยาได้นะครับนั่งน้ำปะหน่อยครับ มันเป็นรถอันสูบยามันสูบยายากครับขี่ตรงอย่างเดียว <laughs> นี่ครับนี่ นี่นอนง่ายๆแขวนเปนอนนะครับนะครับ จวดจัดฟาดบึ้ม เอ้าคือบ่ออกไปคันนี้ ฮะ คันนี้คือบ่ออกซะนะ
คันนี้ไปแล้วคือจอดเลยดิ
บ้านคันนี้คือบ่ออกซะนะหาเติมน้ำมันใช่ไหม บ่ ผมเปียเปียเพื่อนนั่นซี่ให้นะจะคุณจักนะ จะได้ปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ตี 3พร้อมลุย จวดจาดฟาดบึ้มงานแรกนะครับวันนี้ครับ หลังจาก ทีมงาน ปกติแล้วจะเป็นทีมงาน ไอ้ช่างซุกผมไปนำมาวันนี้ช่างซุกไม่ได้มาครับเอารถ จักจะมาจากไสจะมาในหูจะมาจากไสครับทีมงานครับ สแตนบายครบคือเก่าครับ พร้อมจวดพร้อมจวด ลุงตู่ก็สิเติมคันสุดท้ายคันจักบาทป้า 1,500 เดี๋ยวรอคิวเติมน้ำมันนะครับ ไม่เมื่อนี้มาแต่งตัวเป็นผู้สาวอยู่มื้อนี้นะคือสวยเลยวะ
บ่มาครับ
มึงขึ้นมา
อีนั่งนั่นบ่มาอีนั่งนั่นบ่มา
คนละ คนละคนคนละคนคนละคนเหรอ
คนละคนครับ
แน่นอนแน่นอน
ไปเต้นรำวงอยู่อันทางอันชัยภูมิพุ่นมื้อนี้
โอ้ออกงานทางชัยภูมิ
มาว่าดีอันเพชรลำเพชรโคกว่าเขาจ้างเอาอยู่นี่ล่ะท่าพระนี่ล่ะ
โอ้มื้อนี้เพชรลำเพลินไปแสดงเนาะมื้อนี้เนาะมันคืออันขึ้นก้อนเพชรโคกว่า
ครับเพชรโคกว่าครับ
เอาโอเค
สาวลำวงตัว
ครับเดินทางจะคนครับมื้อนี้ครับ
อันนี้สามครับผม
ทีมงานโอ้มื้อนี้ QC บ่ไปนำมื้อนี้
สี่สี่
QC บ้านสูบยายากก็ต้องขึ้นรถแท็กซี่จังสูบยาง่ายแม่นบ่ครับ
เออ นี่ก็ไปน้ำกันนั่นแหละ
ไลฟ์สดบ่นี่ไลฟ์สดบ่นี่
ยังครับยัง
ยังครับ โอเคครับพี่น้องครับจวดเติมน้ำมันแล้วแล้วตู้จะไปขอคิวเติมน้ำมันครับ ของขนาดตุ้มก็เติมเรียบร้อยแล้ว โอ้ เป็นแต่เสียวขับรถขับเรือเห็นอันทีมงานสาวน้อยเมื่อวานนี่ก็รถตู้ลำโพงก็รถลงข้างทางบ่ครับแต่เป็นจังไดครับนะครับแต่ว่าโซเฟอร์ก็ปลอดภัย เอาโอเคครับต่อไปก็เป็นคิวของลุงตู่ต่อครับ จวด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  จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรแพงครับพี่น้องครับโอ้เนาะอุบัติเหตุบ่ได้ให้ไผอยากให้มันเกิดมันถ้าเกิดนะครับเนาะนี่แหละอันตรายครับขับรถขับเรือ บ่ว่าไผครับครับ ตี 3:40 นาทีนะครับตอนนี้ครับ พร้อมจวดแล้วเนาะ เติมน้ำมันครับ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็ ย้อนศรยูเทิร์นออกมาครับเดี๋ยวมาถ่ายจะฟังพี่ครับพี่น้องครับ กำลังทยอยกันออกมาครับ ลุงตู่ก็เติมไปขั้นสุดท้ายแล้ว มื้อนี้เป้าหมายคืออำเภอพิบูลรักษ์บ่ครับจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาตามมาครับพี่น้องครับรู้สึกว่าจะเป็นงานฟรีได้อมื้อแลงนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมื้อแลงงานฟรีคนสิหลายส่ำใดครับพี่น้องครับ โตกับบรรยากาศหนาวๆจ้ะโอ้ยหนาวคักหนาวแฮงอยู่บ้านแพงครับ หนาวอุดรหนาวอยู่บ่น้อทางพี่น้องไปไหนน้อพี่น้อง อยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนครับ คอมเมนต์เข้ามาดูครับหนาวแล้วบ่ครับพี่น้องทางบ้านแพงนี่ว่า3มื้อรู้สึกว่าหนาวคักแล้วครับ หนาวไปเย็นจะเยือกนะครับพี่น้องครับเย็นครับ เย็นแบบโอ้ย ลมพัดพร้อมบัดนี้ลมพัดเย็นๆ หนาวแฮงคักครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับจังไหนก็เจอกันนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัด อุดรธานีอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าที่ว่าการอำเภอพิบูลรักษ์ครับพี่น้องครับ จวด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 ครับขอบคุณคุณทั้งหลายครับที่เสียสละเวลาครับจากรับชมนะพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วครับยินดีมีแห้งสู้ขู่สู้คนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับเดินทางแล้วพี่น้องครับเดินทางแล้วเดินทางแล้ว